นี่เม็ดมันนะครับเริ่ม มีเม็ดแล้วก็เริ่มมีเนื้อแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนวันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดู ทุเรียน อายุ สี่สิบห้า วันนะครับเดี๋ยวเราจะดูเนื้อข้างในมันว่า สร้างเม็ดมาขนาดไหนแล้วนะครับ ซึ่งทุเรียนต้นนี้เราโยงเสร็จไปแล้วแล้วก็บนต้นยังอีกหนึ่งร้อย ประมาณหนึ่งร้อยสิบลูก บนต้นนี้นะครับเผื่อเหลือไว้ค่อยแต่งอีกให้ลูกใหญ่กว่านี้หน่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ไอ้ที่เราแต่งลงมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูด้านในของ ลูกนะครับว่าเมล็ดมันขนาดไหนแล้วนะครับสำหรับทุเรียนอายุ สี่สิบห้า วันหรือว่า เกือบเท่ากระป๋องนมใหญ่กว่าไข่ห่านมาหน่อยนึงนะครับลูกโดยเฉลี่ยบนต้นอันนี้คือที่แต่งลงมา เดี๋ยวจะดูว่าข้างในเนื้อมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าเลยนะครับ นี่เม็ดมันนะครับเริ่ม มีเม็ดแล้วก็เริ่มมีเนื้อแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดขวางอีก อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวตัดขวางดู นี่ เป็น อันนี้เป็นเม็ดแล้วนะครับ เป็นเนื้อแล้วสร้างเนื้อแล้วนะครับอายุ สี่สิบห้า วัน มีเม็ดข้างในแล้ว เราจำเป็นต้องบำรุงปุ๋ยทั้งทางดินแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดหรือไม่ก็ปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะครับที่เราต้องใช้ เพื่อในการ ขยายเม็ด สร้างเนื้อเยื่อแล้วก็แบ่งพูนะครับสูตรนี้ก็ ใช้ได้นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็เป็นพวก สิบห้า เก้า ยี่สิบ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับสำหรับปุ๋ยหว่านที่พื้นแล้วก็ทำ เดี๋ยวเรา หว่านทุกสิบห้าวันก็ได้นะครับสิบ สิบ สิบห้าวัน จะจะเป็นผลดีนะครับเราไม่ต้องใส่เยอะใส่ทีละ เอ่ออย่างต้นนี้ก็ประมาณ สองสาม ขีดต่อครั้งนะครับแล้วก็ใส่ให้บ่อยเอา นะครับแล้วก็มีปุ๋ย พวกธาตุเสริมก็จำเป็นครับพวกแคลเซียมโบรอนพวกนี้นะครับ แมกนีเซียม สังกะสีพวกนี้ก็จำเป็นนะครับก็ฉีดให้ เรื่อยๆ อย่างน้อยก็สิบวันสิบห้าวันก็ฉีดสักรอบหนึ่งนะครับของที่ของผมก็อยู่ช่วงประมาณนั้นครับ ซึ่งตอนนี้ก็มัน สร้างเม็ด เป็นช่วงที่กำลังขยายนะครับ เม็ดเต็มแล้วนะครับเม็ดเม็ดจะมีทุกทุกพูแล้วตอนนี้ สวยเลยนะครับเม็ดกำลังสวยเลยกำลัง สร้างเนื้อเลยครับตอนนี้สร้างเนื้อสร้างเม็ดเลยครับ เดี๋ยวเราจะดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่เป็นเม็ดแบบนี้เลยครับนี่เม็ดมัน ขนาดนี้แล้วนะครับ กำลังเจริญเติบโตเลย ปุ๋ยขาดไม่ได้ครับช่วงนี้ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ